วันนี้มีคนมาชมด้วย ผู้สังเกตการณ์ วันนี้คงไม่น่าแหกอีกนะครับ วันแรกน่าแหกเลยครับ
ยังไม่ได้เห็นเลยเข้าไปที่
วันนี้ก็ยังครับ
I am spinning out of control, bringing my dark side of the control, dropping an anchor on the concrete floor.
มันต้องอย่างนี้ดิ เป็นไง เข้าตัว 40% นะเนี่ย ของจริงครับ ของจริงครับ ยิ้มยิ้มยิ้ม ยาย่ามีผลครับ 40% ของจริงครับวันนี้
แพ้เลย
ของแท้
เยี่ยมครับผ่านครับ
3 รอบ ทำเองนะ พี่ไม่ได้ไปหมกเม็ดนะ ไม่ได้ไปแอบเติมน้ำมันนะ 3 รอบที่เทสมา
แต่ว่าที่รูมันเล็กด้วย
มีผล